สวัสดีค่ะ วันนี้บุ๋มจะมารีวิวในส่วนของโยเกิร์ตรีมูเวอร์นะคะ ที่ทำความสะอาดหน้านั่นเองตัวนี้นะคะ เป็นที่ชำระล้างเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาล้างให้ดูนะ ทาครีมลงบีบครีมลงฝ่ามือนะคะ ดูเนื้อครีมนะคะ เป็นเนื้อครีม นุ่มมาก นุ่มมาก นะคะ แตะครีมลงไปอย่างนี้ ก็นวดค่ะ นวดเบาๆนวดเบาๆค่ะ ให้มันซึมเข้าหน้าแบบนี้นะ อันนี้นวดไปเรื่อยๆค่ะ ดูสิคะ เครื่องสำอางออก เยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเช็ดออกแล้วจะเป็นแบบไหน นี่นะคะเช็ด นี่นะคะออกหมดเกลี้ยงเลยค่ะ เวลาทำความสะอาดหน้านะคะบุ๋มจะแนะนำให้ใช้สำลีนะไม่แนะนำให้ใช้แบบ เรียกว่าอะไร ไม่แนะนำให้ ใช้ในส่วนของ กระดาษทิชชู่เพราะว่ากระดาษทิชชู่มันหยาบนะคะมันไม่ดีต่อหน้านะดูสิ เกลี้ยงเลยเห็นไหม เดี๋ยวเรามาเช็ดให้มันทั่วหน้าแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย นี่ สะอาดแล้วนะคะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย สะอาดทุกรูขุมขนอย่างแน่นอน เพียงนวดเบาๆนวดเบาๆนะคะ ก็ออกแล้วนะคะ แล้วก็ใช้สำลีนะคะ เช็ดออกนั่นเองดูสำลีสิ เช็ดมา ดีมาก แล้วบุ๋มบอกเลยเนาะมาคาร่าที่บุ๋มใช้นะคะ เป็นแบบสูตรกันน้ำนะ เห็นปะ ออกเลยเป็นแบบสูตรกันน้ำก็เช็ดออกได้ง่ายๆนะคะ นี่เห็นไหม เช็ดออกแล้วนี่ตัวนี้เลยตัวเดียวนะคะ แล้วก็ใช้โฟมล้างหน้าล้างเบาๆนะคะ จะช่วยถนอมผิวหน้าของคุณนะคะ ให้หน้าของคุณเนี่ยมีความใสแล้วก็มีความอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะนะคะสองตัวที่บุ๋ม รีวิวไปนะ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับหน้าของคุณอีกด้วย นี่อย่าลืมนะคะ ตัวนี้โยเกิร์ตรีมูเวอร์ค่ะ เอาไว้นะคะทำความสะอาดเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ ยี่ห้อนะคะ ยี่ห้อโลลี่นะคะ อย่าลืมนะคะตัวนี้เลย